โอเคครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีพูด gunzaCH Channel โอ้ เสียงหาย วันนี้เราจะมาพูดรายละเอียดเกี่ยวกับช่องกัน คือว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 12 เราจะลงคลิปทุกวันเสาร์ ทุกวันเสาร์ เวลาประมาณ 6 โมง ทุ่มอะไรประมาณนี้ หรือวันไหนก็ลง 5 โมง 6 โมง ทุ่ม ในมีสามเวลาเนี่ย 6 โมง เอ้ย 5 โมง 6 โมง ทุ่ม เราจะลงคลิปกัน ถ้าเราลงคลิปมั่วๆ ในช่องจะโดนแบนกับ ในช่องมันจะบินอีก เราไม่รู้จริงหรือเปล่านะ เราไปดูจาก YouTube มา แต่ว่าเราก็จะลงคลิปไปตรงเวลาไปช่องอื่นเขา คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เรามาพูดเรื่องลงคลิปลงเวลา งั้นคลิปนี้ไม่มีอะไร ไม่เป็นไรเลย ไม่ได้เล่นเกม ไม่ได้อะไรทั้งนั้น คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ กราบสวัสดีครับ